เย่อ่ะโยโยโยที่นี่เขารู้ดีว่ากูชื่อเมาคลีนักล่าไอสัตว์นี่เหรอมาเดินเดี๋ยวกูเตะเหมือนเนโอฟาทูล่าคุยมึงรับอะไรของมึงวะไอสัตว์ไม่รู้เรื่องกูเห็นมึงหัวโล้นแล้วกูโคตรเคืองครับ อันนี้เขาชื่อว่า Big foot ไอสัตว์เดินมาใกล้ๆเดี๋ยวกูจะเตะให้กางเกงแม่งหลุดตูดเชี่ยมึงได้รับอะไรของมึงเนี่ยรองเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าลายเรเดอร์ไอสัตว์มึงเดินมาใกล้ๆเดี๋ยวกูจะยิงหัวมึงด้วย sniper ว่ะอ่ะมึงไม่ต้องมาก้มหน้ากูฆ่ามึงตายเหมือนกับหมากูฆ่ามึงตายเหมือนกับปิงโทษทีว่าวันนี้ไม่อยากจะแรปกับพวกลิงเจี้ยกูแรปแม่งไม่ กูแรปแม่งไม่มีเสียงเฮมึงจำไว้ครับเดี๋ยวกูจะเตะมึงลงทะเลไอ้สัตว์ตอนนี้ปีมันยังไม่จบกูฆ่ามึงนั่นกลายเป็นศพอ่ะตอนนี้ครับกูมากับทศกัณฐ์กูรู้ดีครับมึงเป็นปมด้อยเรื่องควยเป็นหมันเจี้ย อ่ะ ปีมันยังไม่หมดแต่กูยังแรปต่อเพราะมีชัยมึงดูด้วยครับมันสลักเป็นชื่อกูไงวะไม่ต้องมาก้มหน้าอีกทีหน้ามึงครับก็เป็นแค่เศษวันบีมึงจำไว้ครับที่หนึ่งก็คือกูเมาคลีเว้ย
เยี่ย เอา บุ๊กฟิกครับผม
เฮ้ย
เวิร์ดเวิร์ด เออเออวันนี้กูเจอกับเมาคีดูหนังหน้ามันดีๆไอสัตว์ skill ไม่โคตรกี้หี สัตว์เอ้ยมึงดูดีๆ number one นะ เอ็ม ซี ไอสัตว์ชื่อกูเนี่ยอยู่ตรงนี้มึงมาจากไหนมึงไปทางนั้นเมื่อกี้บอกว่าอยู่สกลนครเหรอไอสัตว์มึงแพ้กูกลับไปนอน เจอกูมึงฝันหลอนกลับบ้านไปนอน ไปดมกาวไป อ่ะดูหน้าตาของเมาคีทำหน้าตาลอยๆก็เหมือนกับคนดมกาว skill มึงแรปอะไรวะนี่ แรปบอกว่ากูแรปไอสัตว์มึงแรปแม่งโคตรจะลาว ไอเมาคีมึงหน้าแรปกับรุ่นพี่มึงเจอกับกูกู number one ใน เอ็ม ซี กูจะแรปรัวๆให้มึงได้ยินว่าใครนั้นแรปสดหรือมึงแรปจดโถไอสัตว์มึงหัวหดมึงเจอกับกูมึงกลับบ้านไปนอนกลับไปแดกขี้โถไอหน้าหี
อ่าอ่าอ่าโอเค
เย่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 
ใจเย็นนะใจเย็นโอ้อย่าเพิ่งนะ
รักกันรักกันหน่อยรักกันหน่อยรักกันหน่อย
ปืนปืนปืนอย่าเพิ่งเอามานะพี่นะปืนปืนเก็บไว้ก่อนนะ
รักกันหน่อย รักกันหน่อย